สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอร่อยคลับนะคะศูนย์รวมความอร่อยนะคะที่คุณสัมผัสได้นั่นเองค่ะวันนี้ก็อยู่กับเราสองคน
อร่อยครับศูนย์ รวมความอร่อยที่คุณสัมผัสได้นั่นเองนะครับ ผมเวฟนะครับ ชิวเผยชงครับ
ค่ะและแพรอภัสราอินตลาดชุมนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะจะพบกับพวกเราได้นะคะ ทุกวันศุกร์เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนั่นเอง
ครับ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะ เจอพวกเรานะคะในวันอื่นๆ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะก็แสดงว่าเป็นเทปรีรันของวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
อืม ใช่ครับผมซึ่งแน่นอนนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ เราจะมีเรียกว่าสดๆเลยทุกวันศุกร์นะครับ ใครที่อยากจะโทรมาได้โทรมาได้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะรายการของเราเนี่ยก็เปิดตัววันนี้เป็นวันแรกนะคะ
ใช
อยากจะทักทายพี่เวฟนิดนึงนะคะเห็นว่าพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดไม่รู้ว่าเป็นคนประเทศไหนยังไง
่ ครับ ครับ ที่จริงผมเป็นคนจีนนะครับ แล้วก็มาอยู่เมืองไทย
ค่ะ
5 ปีแล้ว
แต่ว่ารอเรือชัดมากพี่เวฟค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็พยายามฝึกพูดอยู่นะครับ
<laughs>
ถ้าสมมติว่าคำไหนที่พูดไม่ค่อยชัดก็ฝากขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ โอ้โห
ผมก็พยายามอยู่นะครับเพราะว่า
เดี๋ยวก่อนหล่อขนาดนี้ใครไม่ให้อภัยก็แย่แล้วค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
<laughs> ตายละอ่ะ
ครับอ่ะ
ก็มาแนะนำรายการของเราสักนิดนึงนะคะ เนื่องจากเปิดกันมาเป็นวันแรกนะคะ
ครับ
ก็พบเจอหน้ากันก็แนะนำหน่อยนะคะ เราก็จะเริ่มต้นกันที่ช่วงแรกนะคะ ชื่อว่าอร่อย Around the World นะคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงของเราจะนำเรื่องราวของอาหารใหม่ๆนะคะร้านอาหารที่เปิดใหม่
อืม ครับ
เทศกาลอาหารต่างๆ
ครับ
ทั่วโลกมาแนะนำให้คุณผู้ชมกัน
ทั่วโลกเลย โอ้โหไม่ธรรมดาเลย
ไม่แน่ว่ามีของประเทศจีนด้วยนะ
เผลอๆเราอาจจะได้ไปเที่ยวด้วย
เอ้ยไม่แน่นะเอ้ยยังไงดี
เออน่าดีเลย ไปคุยกับโปรดิวเซอร์ดีเลยนี่นะครับ
น่าคิดน่าคิด นะคะ
ช่วงแรกเลย
ต่อ
และช่วงที่2นะครับ ต้องบอกนิดนึงนะครับ ว้าวอร่อยนะครับ ช่วงที่ 2นี้คืออะไร
ค่ะ
ที่จริงแล้วนะครับผม ช่วงที่2นะครับ ก็คือเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับอาหารนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมนะครับ product จริงๆ เราจะมานำเสนอในช่วงว้าวอร่อยนั่นเองครับ
อย่างนี้สำหรับใครที่แบบว่ารักสุขภาพอย่างสาวๆอย่างนี้ก็น่าสนใจเป็นพิเศษสิ
น่าสนใจเลย ไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือผู้ชายนี่นะครับ ต้องติดตามเลย เพราะว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์ทั้งนั้นต่อร่างกายเลยครับ
ค่ะก็ต่อจากช่วงของว้าวอร่อยนะคะก็จะเป็นช่วงอร่อยชัวร์ทัวร์ทั่วไทยนะคะ
อืม
ซึ่งเราเนี่ยจะนำร้านอาหารอร่อยอร่อยในประเทศไทยของเรา
อืม
ทั่วทุกจังหวัดเลย
ในบ้านเราเลยครับ
ใช่ คุณผู้ชมนะคะตอนนี้ถ้าใครกำลังเปิดร้านอาหารอยู่นะคะแล้วก็มั่นใจว่าร้านของเราเนี่ยยังไงก็อร่อยชัวร์
ครับ ครับ
รับรองอีกไม่ช้าคุณเจอกับเราแน่นอนค่ะ
โอ้โห งี้ต้องบอกนิดนึง ขอมาที่ร้านอาหารผมแล้วกัน ผมก็เปิดร้านอาหารเหมือนกันครับใช่ครับใช่ครับ
ถามจริงเอาไม่ธรรมดานะพิธีกรรายการอาหารก็เปิดร้านด้วยเป็นไงคะ
ผมเป็นคนที่ชอบทานอาหารอยู่แล้ว ก็เลยเปิดร้านอาหารฮ่องกงนะครับ เชิญเชฟมาจากฮ่องกง
โอ้โห
แล้วก็มาทำแบบพวกผานย่างเป็ดย่างอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ว่างๆเชิญมาทานครับ
โอ้โห ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
อย่างนี้อย่าเข้าเรื่องของผมเลยดีกว่าเราเข้าเรื่องรายการดีกว่านะครับผมช่วงที่4นะครับต้องบอกนิดนึงช่วงที่4นี้ถือว่าเป็นช่วงที่ผมเองชอบมากๆเลยทีเดียว
โอเคได้ ค่ะ
เพราะว่ามีชื่อช่วงว่าอร่อยคลับ Activity นั่นเองนะครับคือที่จริงแล้วอร่อยคลับ Activity นะครับเราจะมีโอกาสพาคุณผู้ชมของเรานะครับไปชิมรับประทานอาหาร
อืม
อร่อยๆนะครับผมในกรุงเทพของเรารวมถึงทั่วประเทศไทยนะครับแต่ต้องบอกนิดนึงความพิเศษก็คือว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยน่าสนใจมากๆเลย
ว้าว
พิธีกรก็อยากไปนะครับ
อยากไปค่ะเมื่อกี้แอบคุยไปแล้วค่ะว่าขอไปก่อนได้ไหม
ครับ
<laughs> ลัดคิวนะแต่จริงๆไม่ได้นะคะก็ต้องตามคิวกันไปนะคะก็จะมีกิจกรรมให้เล่นกันนะคะตอนท้ายรายการ
<laughs> ครับ ใช่ครับอืม
เนาะนะคะอ่ะในเมื่อเราเนี่ยก็ได้เปิดอร่อยคลับของเราขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
ซึ่งเราสองคนก็รับหน้าที่ดูแลคลับนี้นะคะแต่เราจะไม่มีสมาชิกได้ยังไงล่ะใช่ไหม
ครับ แน่นอนครับต้องบอกเลยครับที่จริงแล้วพิธีกรรายการนี้นะครับเรามี3คนด้วยกันนะครับไม่ใช่เวฟไม่ใช่แพรคนสองคนเองหรือมีอีกคนหนึ่งนะครับแต่คนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาหนีไปเที่ยว
ไปไหนอ่ะ
ไม่มาทำงาน
อ้าวทิ้งเราสองคนมาทำงาน
ใช่ทำอย่างนี้ได้ยังไงนะครับแล้วต้องบอก
ไม่แต่เราอยากเจอคุณผู้ชม
<laughs> เพราะว่าเขาเป็นหนุ่มหล่อคนหนึ่งนะครับผมที่ผมเจอตั้งแต่แรกๆมาเมืองไทยผมพูดภาษาไทยยังไม่ค่อยได้เลยผมก็เจอคนนี้แล้วเป็นเพื่อนซีตั้งแต่ก่อนนานมากๆแล้วมีโอกาสไปถ่ายแบบนะครับปกหนังสือที่ฮ่องกงที่มาเก๊าด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ เป็นนายแบบด้วยโอ
ก็เลยกลายเป็น ใช่แต่ก่อนเลย้ แล้วหุ่นดีมากๆต้อง
ย
confirm เลย
นั่นไง
คนนี้ชื่อเจไดนั่นเองครับ
อ๋อยพี่เจไดแหมใครจะไม่รู้จักล่ะคะดีเจเจได
เคยได้ยินชื่อใช่ไหม โอ้โห เจไดนี่เขามีความพิเศษนะครับถ้าสมมติว่าเจอตัวจริงแล้วหน้าอกเขานะครับ <laughs> ใหญ่มากๆ
ติดเรทอาร์แล้วค่ะพี่เวฟค่ะ
<laughs> ที่จริงนะครับไม่ใช่นะครับเขาเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อของเขานะครับโดยเฉพาะส่วนอกนะครับ
อ่า ก็ ค่ะ
บึกมากๆใหญ่มากๆล่ำเลยทีเดียว
แปลว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างมากก็คงไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายอย่างเดียวคงต้องเป็นเรื่องของอาหารด้วยแน่เลย
ใช่ใช่ ใช่ครับรวมๆกันเอางี้วันนี้เราไปโทรไปเขาโทรหาเขาเลยดีกว่าว่าเขาทำไมถึงไม่มาครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เจได
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแพรสวัสดีเวฟด้วย แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
ชาวอร่อยคลับด้วย
เพื่อนเป็นไงบ้างครับทำไมถึงไม่มาทำงานวันแรกเลยฮะ
อืม
โอ้โห วันนี้เนี่ยเสียดายมากๆ อยากไปมากๆ แต่ว่าผมเนี่ยที่ออกมาเนี่ยไม่ได้จะหนีเที่ยวหรืออะไรเลยนะเวฟแหมเมื่อกี้ใส่ยับเลยนะ
ครับ
ผมกำลังขับรถไปหัวหินนะครับ ไปหาของอร่อยๆ
โอ
ให้กับแฟนรายการของเรา
้
โอ้อย่างนี้นี่เอง
นั่นไง มีสาระมีสาระนะเขาไม่ได้ไปเที่ยว
เออ
อ่าก็คือไปหาอะไรที่อร่อยๆ
นะเออ เดี๋ยวก่อนพี่เจ
ใช
ครับ
ไดคะ
่
อยู่หัวหินเจอร้านอร่อยหรือยัง
คือ โอ้เยอะแยะมากมายเลย คือปกติเป็นคนที่ชอบหาอะไรกินที่อาหารทะเลอยู่แล้ว แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาหัวหินหลายครั้ง ก็เลยรู้ว่าเฮ้ยตำแหน่งไหนตรงไหน
อืม
ถ้าเราจะกินอะไรมันอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยมีร้านมาแนะนำคุณผู้ชมด้วย
ว่ามาเลยค่ะรอฟังอยู่แล้วแหละ
อืม ใช่
อันนี้นะ บางทีเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ย มันจะเข้าหรือเปล่านะกับการไปทะเลนะครับไปกินส้มตำ
ส้มต
อืม
ผมต้องบอกว่าส้มตำตรงซอย55นะครับ
เดี๋ยว
โอ้โหอร่อยมากตรงนี้ถ้าใ
ซอย 55 นะฮะ
ค่ะ
ครที่มีโอกาสแวะมานะต้องมาที่นี่จริงๆแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยแล้วทำไมไปหัวหินต้องกินส้มตำแต่มันต้องกินจริงๆคนแบบเข้าคิวเยอะมากนะร้านนี้นะ
อืม อื
อืม
ผมแนะนำจริง
ม
ความพิเศษมันอยู่ตรงไหนความอร่อยมันอยู่ตรงไหนฮะ
ค่ะ อืม
มัน ผมว่าทุกอย่างมันเข้มข้นหมดเลยอ่ะ
เข้มข้นหมดเลย
แซ่บจัดจ้าน
มัน ผมเป็นคนชอบอาหารรสจัดด้วยนะ
อ๋อ
แล้วรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกต้มแซ่บส้มตำหรือว่าพวกคอหมูย่างหรืออะไรเงี้ยโอ้โหทุกอย่าง
อืม
กลมกล่อมอย่างนี้ ใช่ไหมคะ
ใช่และอีกที่หนึ่งที่แนะนำ
อืม
ครับ
ค่ะ
ใกล้ๆกันเลยอันนี้เนี่ยถ้าใครอึดทนแดดได้ก็เดินไปสักหน่อยหนึ่งก็ใกล้กันแต่ว่าถ้าใครที่อยากขับรถไปก็ ห่างกันนิดเดียวครับร้านเค้ก
ร้านอะไรคะ
อืม
หลายๆคนน่าจะรู้จักนะบ้านใกล้วัง
อ๋อเคยไป
เคยไปเหรอ
เออวิวดีมากเนาะ
เคยไป บ้านใกล้วางชื่อดังนะ
ถึงแม้ว่าคือนี่ถือว่าเป็นร้านชื่อดังเลยทีเดียว
ใช่
ชื่อดัง
มี อะไรที่แบบอร่อยอร่อยนำเสนอให้คุณผู้ชมครับ
โอ้นี่ถามพี่เจไดดีกว่าไม่รู้ล่าสุดอัปเดตว่าไง
โอ้ อันนี้เนี่ยเวลาผมไปผมจะไปสั่งอันนี้ เค้กมะพร้าว
อ๋อ
อ๋อใช่เค้กมะพร้าว
โอ้อร่อยมาก
เค้กมะพร้าว
นึกออกแล้วอร่อยจริงๆ confirm การันตี
เออ
นึกออกแล้วเออ
โอ้โห
หน้าตาดีด้วยเดี๋ยวไว้ถ่ายรูปกันไปฝาก
โอเคดี
ค่ะ
นะ
มาก
เครื่องดื่มเขาก็อร่อยใช้ได้เลยนะ
เครื่องดื่มก็อร่อย
ใช่ใช่
เออ
แต่อาหารหลักๆอะครับคือไปที่ร้านอาหารแล้วสั่งขนมหวานแล้วมีเครื่องดื่มแล้วอาหารหลักๆที่อร่อยคืออะไรบ้างครับมีอะไรบ้างที่แนะนำ
แล้วบรรยากาศเหมือนอยู่บ้านพักอ่ะ ถ้าจะเป็นพวกอาหารทะเลนะ
อ
ค่ะ
ผมว่า
ืม
ต้องไปแบบให้มันถึงอ่ะแถวสะพานปลาแถวอะไรอย่างเงี้ยตรงช่วงชื่อร้านเจ๊เขียวอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะชื่อร้านเจ๊เขียวอยู่ตรง
อ๋อนี่คุ้นๆเหมือนกันนะอืม
แถว เขาตะเกียบ
อืม
ค่ะคุ้นๆเหมือนกัน
โอ้ยอันนี้ทั้งอร่อยทั้งสดทั้งราคาถูกเลย
ค่ะขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยเหมือนกันก็ถ้าใครชอบเล่น
อืม
search
ครับ
ดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะพบร้านนี้เหมือนกัน
โอเค
ใช
อืม
่
เพื่อนวันหลังพาไปกินด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
นะ
โอ้ยสบายมากแต่เดี๋ยวกลับไปกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวต้องขอลองโดนร้านอาหารฮ่องกงของเวฟซะหน่อยแล้วล่ะ
โอ
โอ้โห
โอเคอย่าลืม
น้องแพรไป
อวยกัน
แวะมา
ตลกด้วยกัน
ใหญ่
แล้วกัน
เลยดีกว่า
แต่เดี๋ยวก่อนพี่เจไดอย่าเพิ่งก่อนที่จะ
ครับ
<laughs> ครับ
ไปเดินร้านอาหารพี่เวฟอย่าลืมของฝากของน้องสองคนนะคะจากหัวหิน
อ่านี่
ได้เลยเขาบอกว่าต้องเป็นหม้อแกงใช่ไหมหรือเอาขนมจาก
ครับ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
จัดให้นะฮะต้องบอก
ได้ รออยู่นะรออยู่นะ
ไม่
เออ
สบายมากเดี๋ยวฝากคุณผู้ชมไปด้วย
ดีมากไม่ใช่พวกเราสองคนนะครับต้องฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับซื้อมาเยอะๆ
ค่ะ
ใช
เลยเพราะคุณผู้ชมของเรานะครับเป็นล้านล้านคนเลยทีเดียวตอนนี้
่
ค่ะโอเคถ้ายังไงเดี๋ยว
ถูก ครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าสัญญาเลยว่าเดี๋ยวกลับไปเจอกันแน่นอนครับ
โอเคเจอกันวันศุกร์หน้า
ครับ
นะคะ
โอเคครับสวัสดี
โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เที่ยวให้สนุกนะคะ ก็เราก็เป็นผู้ดูแลคลับกัน 3 คนนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่จะมาร่วมเป็นสมาชิกของเราเนี่ยไม่ยากนะคะ
อืม ครับ
เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ เข้าไปกดไลค์นะคะใน Facebook นะคะ
อืม
ที่อยู่นะคะ www.facebook.com/foodplanettv ค่ะคุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ
ครับ
มากมายทีเดียว
มากมายเลยต้องบอกเลยนะครับหลังจากฟังแล้วก็รีบไปกดไลค์เลยขนาดพิธีกรนะครับตอนนี้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลย
ค่ะ นั่นไงทันใจ
ไปกดไลค์เลยนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยสิทธิพิเศษนี้นะครับไม่ธรรมดา
ค่ะ
คุณเผื่อๆนะครับสามารถไปร่วมนะครับผมอย่างที่บอกไปในช่วงของเรานะครับช่วงนี้นะครับผมว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปกินอาหารอร่อยๆแบบฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นคุณรีบไปกดไลค์ละกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะมาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะคะสำหรับช่วงแรกที่เราได้แนะนำไปแล้วนะคะก็คือช่วงอร่อย
อืม
Around the World นะคะที่จะเป็นเรื่องของข่าวสารวงการอาหารนะคะถามพี่เวฟเลยแล้วกันว่าเคยไปสงขลาไหม
ครับ ไอ้สงขลานี่เคยไปนะครับ
อืม
ก่อนหน้านั้นนะครับ
คนจีนนะเคยไปสงขลา
เคยไปคือที่จริงแล้วเราเคยมีแบบตอนที่เราไปเรียนหนังสือนะครับผมเรียนที่มาเลเซียแล้วก็มีทริปแบบ
ไม่เบา ค่ะ
adventure นะครับเราขับรถไปเลยจากมาเลเซียข้ามชายแดนไปแล้วก็มันจะติดสงขลาพอดีเลยพอไปสงขลานะครับผมจำได้เลยตอนนั้นคือพูดภาษาไทยไม่ได้สักคำหนึ่งเลยนะฮะค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่าสื่อสารนี่คือภาษาอังกฤษก็ฝั่งนู้นก็
อือหือ ค่ะ ค่ะ ยังใหม่ๆอยู่นะอืม
ยังใหม่ๆอยู่เพราะฉะนั้นไปถึงที่นู่นผมจำได้ประทับใจมากๆเลยก็คือมีนางเงือกนะครับ
นางเงือก
Mermaid ใช่ไหม
ไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปด้วยกันอันนั้นเขาชื่อว่าอะไรฮะเขาตั้งชื่อไว้
อืม อุ๊ยจำอันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วไปมาหลายปีไปนางเงือกเนี่ยไปมาหลายปีมากแล้วเหมือนกันแต่ว่าที่เนี่ยนอกจากเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวเขายังขึ้นชื่อในเรื่องของ
หลายปีเหมือนกันนะฮะ ใช่ ครับ
อาหาร
อ่ะจำได้เลยนี่ต้องบอกเลย
อาหารทะเล
อาหารทะเลนี่
ได้ทานไหมคะไปมา
สุดยอดมากๆคือประทับใจมากๆเพราะว่าตอนที่ไปสงขลานี่นะครับเราก็ถามคนไปทั่วว่าแบบเอ้ยที่นี่ขึ้นชื่ออะไรบ้างเขาก็บอกว่าเอ้ยปลาแล้วก็คือว่าปลาอะไรเขาก็สอนเราว่าปลากระพง
อ่า รู้จักไหม
ตอนนั้นไม่รู้จักแต่ตอนนี้รู้จักแล้วฮะเพราะว่าชอบมากๆคือปลากระพงนะครับความพิเศษนะครับหลังจากที่เราได้เรียกว่าเรียนรู้ภาษาไทยแล้วเราก็จะรู้ว่าที่จริงแล้วครับปลากระพงที่สงขลานะครับทำไมถึงเนื้อมันแน่นแล้วก็อร่อยขนาดนี้ที่จริงแล้วครับเพราะว่าวิธีการเลี้ยงของเขานั่นเองเขาเลี้ยงแบบสองน้ำนะครับน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มนะครับผม
<laughs> ว่าแล้ว อืม ค่ะ อืมน้ำเค็มค่ะน้ำเค็ม
คือน้ำทะเล น้ำเค็มขออภัยนะครับ
ไม่ใช่น้ำเข้มนะคะ
<laughs> น้ำเค็มนะครับซึ่งเขาก็เลี้ยงแบบวิธีการแบบสองน้ำนี่นะครับทำให้ปลากระพงของเขานี่นะครับคือเนื้อจะแน่นเป็นพิเศษเลย
อืม โอ้โหนี่
แล้วก็ความอร่อยตอนที่แบบมาทำไม่ว่าจะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาหรือปลากระพงมาย่างแบบย่างแบบคือเรียกว่าอร่อยจริง
ค่ะ พี่เวฟความรู้แน่นน่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นคนจีนน่ะนี่คนไทยแท้ๆนะคะยังแบบหูไม่รู้อะไรขนาดนี้เลยแต่เอาเป็นว่าพี่เวฟต้องชอบข่าวนี้แน่นอนนะคะและเชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะที่ชอบอาหารทะเลเนี่ยจะต้องชอบข่าวนี้แน่นอนนะคะเพราะว่าที่สงขลานะคะจะจัดเทศกาลอาหาร2ทะเลนะคะอร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์ครั้งที่14ประจำปี
ๆครับ ครับ อืม
2556 นะคะนี่ไปดูภาพกันเลยโอ้โห
อื ม โอ้โหนี่น่าสนใจมากๆยังไม่เคยไปเลยเขาจัดครั้งที่14เลยนะครับ
ค่ะ คือเทศกาลนี้ไม่เคยไป แต่ไปไม่เจอเทศกาลถูกไหม
<laughs> ถูกต้องถูกต้องครับ
<laughs> นะคะ ก็ซึ่งงานนี้นะคะเป็นความร่วมมือนะคะระหว่างเทศบาลนครสงขลานะคะ
ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็อีกหลายสำนักงานด้วยกัน ซึ่งจะจัดงานนี้ขึ้นนะคะในวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายนนี้นะคะ
อืม
ที่บริเวณสระบัวนะคะ แหลมสมิลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ก็ระยะเวลาไม่นานเท่าไหร่นะคะ 22 พฤษภาถึง
ครับ
2 มิถุนาคุณผู้ชมนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่อยู่บริเวณใกล้เคียงจังหวัดสงขลาเนี่ยแนะนำว่าจะต้องไปให้ได้นะคะ
ครับ
เพราะว่าในงานนั้นนะคะจะมีการออกร้านจำหน่ายอาหารทะเลเนี่ยอาหารพื้นบ้านเยอะแยะมากมายรวมไปถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารทะเลนะคะ
อืม ครับ
เป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนนะคะ มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน แล้วก็วัฒนธรรมในแต่ละภาค กิจกรรมการแข่งขันประกอบอาหารด้วยนะคะ มีการสาธิตการประกอบอาหารต่างๆ
อืม ครับ
คือใครอยากเรียนรู้เนี่ยก็ไปดูได้นะคะ แล้วก็ยังมีอะไรอื่นๆอีกมากมายเยอะแยะ
อืม
มีคอนเสิร์ตจากศิลปินดังมากมายด้วยตลอดจนกิจกรรมการประกวดนางสาวสมิลา
ครับ โอ้ โอ้โหมีนางสาวด้วยแพรถ้าแปลไปนี่นะครับเป็นนางสาวแน่ๆเลย
นั่นไงตาลุกวาวโอ้โห อุ๊ย ได้ไงอ่ะก็ยังเป็นนางสาวอยู่นะ
จริงๆเอ้ยหมายถึงว่าเป็นผู้ชนะ
<laughs> ไม่ใช่ อ๋อ แหม ใครจะไปสู้เขาได้ไงล่ะสาวใต้เขางามๆทั้งนั้นเลย
อ๋อเหรอยังไม่เคยอย่าไปดูอ่ะ
อันนั่นไง
ที่จริงอย่าไปร่วมงานนี้นะครับคือเรียกว่า
รีบเลย
คุณผู้ชมนะครับนอกจากว่าได้ความอร่อยนะครับอาหารทะเลสดๆทั้งนั้นนะครับเมื่อกี้เห็นภาพแล้วนะครับอาหารทะเลเยอะมากๆเพียบเลยคุณก็ยังสามารถไปสนับสนุนนะครับสินค้าโอท็อปที่นู่นด้วยนะครับก็คือว่าแบบคนไทยนะครับสนับสนุนซึ่งกันและกันช่วยๆกันอย่างนี้ผมว่าเป็นอะไรที่แบบมีประโยชน์มากๆเลยอืม
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม นะคะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ
ครับ
เป็นเรื่องของอาหาร
อาหารจีน
จีน
มาถึงอาหารจีนถนัดเลยฮะ
ถนัดไหม ถนัดสิ
คือเป็นคนที่ชอบกินอาหารอยู่แล้วทั่วประเทศนะครับแต่ว่าอาหารจีนนี่นะครับเป็นอาหารที่แบบต้องขัดไม่ได้นะครับเป็นคนจีนนะฮะร้านนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่อร่อยมากๆเลยชื่อหยวนนั่นเองนะครับหลายๆคนคงจะรู้จักว่าคำว่าหยวนนะครับที่จริงนะครับเป็นร้านอาหารจีนนะครับผมที่ Millennium Hilton นั่นเองนะครับอยู่ในกรุงเทพของเรานั่นเองใกล้ๆเลยอาหารจีนนี้เขาไม่ธรรมดา
ค่ะ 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 อืม
เชฟเขานะครับคือเรียกว่าผ่านฝีมือแล้วก็คือเชฟทั้งหมดที่เขามีอยู่ครับเขามีหลายคนแล้วก็ผ่านคือเรียกว่า
ค่ะ
ฝึกซ้อมอย่างดีเลยแล้วก็ฝีมือของเขานะครับถ้าสมมติว่าไปชิมนะครับก็จะรู้ว่าอาหารจีนรสชาติแท้ๆเป็นไงบ้าง
อืม อุ๊ยไม่เคยลองไม่เคยรู้จริงๆเลยว่าแท้ๆที่คนจีนเขาบอกว่าอย่างเงี้ยคืออร่อยของเขาคือยังไงไปที่นี่ได้เลยไหม
ครับ คือที่จริงนะครับอาหารจีนนี้นะครับผมต้องบอกเลยเขาจะก้างข้างๆจะจืดนิดนึงแต่ว่าคนไทยเราจะติดแบบกินรสชาติแบบจัด
อืม แซ่บเนาะเออใส่พริกอะไรอย่างงี้
จัดนิดนึงเพราะฉะนั้นพอมากินจืดนี้นะครับต้องมีความรู้อีกด้านหนึ่งคือจืดแบบอร่อยและจืดแบบไม่อร่อยก็มีนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคือต้องมาลองชิมร้านนี้คือ
อย่างนี้ต้องให้พี่เวฟของเราเป็นผู้แนะนำแล้วล่ะ
ครับ
ว่าแบบอาหารจีนแบบไหนอร่อยนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจเนี่ยก็มาร่วมกับแพรได้นะคะ <laughs> ยินดีไหมยินดีไหมเออแค่นั้นแหละจบ
<laughs> แต่ขนาดนี้ยินดีเลยยินดีเลยครับดีมากๆอ่ะครับผมแล้วก็มีอีกร้านหนึ่งนะครับร้านอะไรครับที่จะมาแนะนำวันนี้
ร้านอะไรคะไทยหยวนเหรอ
นอกจากไทยหยวนนะครับ
ไทยหยวนมีร้านอะไรอีกล่ะจำชื่อไม่ได้อ่านออกเสียงยากเหลือเกิน
ที่หยวนที่ Millennium Hilton นั่นเองนะครับแต่ว่าอีกมีร้านหนึ่งนะครับผมที่ไต้หวันนะครับอยากจะพาคุณผู้ชมไปถึงที่นู่นเลยฮะ
ฮะ
อืม
ไปไต้หวันเลยเหรอ
ใช่ครับไต้หวันนี้นะครับเขาเรียกว่าบาร์บี้คาเฟ่นะครับผม
ค่ะ
บาร์บี้คาเฟ่นี่นะครับก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะครับผมที่รวบรวมนะครับเหมือนใครที่อย่างตอนที่เด็กๆชอบเล่นตุ๊กตาบาร์บี้หรือเปล่า
อ่าชอบ
ชอบใช่ไหมผมว่าหลายๆคนคงจะชอบอยู่นะฮะผู้หญิงนะครับเขาก็จะชอบตุ๊กตาบาร์บี้
อืม
ซึ่งร้านนี้นะครับเขาตกแต่งสีชมพูหมดเลย
ถ้าใครชอบก็ไปที่ร้านนี้เลย
ใช่ครับอืม
นะคะนอกจากว่ารสชาติอาหารจะอร่อยแล้วนะคะยังมีความสวยงามของบาร์บี้อีกด้วยนะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้เราก็
ครับ
หอมปากหอมคอกันแล้วนะคะสำหรับข่าวสารช่วงหน้าเป็นช่วง
ช่วงหน้านะครับผมช่วงนี้นะครับว้าวอร่อยที่ทุกคนต้องเรียกว่าตั้งใจฟังดีๆเพราะว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์นะครับเจ๋งๆมาฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ
ค่ะเอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะเราไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ครับ